ที่ไหนที่เราใช้คำว่าพื้นที่แห่งความสุข นบเชื่อว่าพื้นที่แห่งนั้นต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง ทั้งมิตรภาพ ความจริงใจ ความสวยงาม สวัสดีครับ ทั่วถิ่นแดนไทยจะพาไปสุขหัวใจกับชุมชนสีเขียวที่มีความสุขในทุกก้าวเดิน เราจะไปดูเรียนรู้พร้อมกันที่บ้านควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล ที่เขาเรียกว่าชุมชนสีเขียว ลองดูครับว่าจะมีทั้งสีเขียวและความสุขมากมายขนาดไหน ทั่วถิ่นแดนไทย วันนี้ครับ การเดินทางมายังบ้านควนโดน จากอำเภอเมืองสตูล ใช้ทางหลวงหมายเลข 406 ตรงไปเรื่อยๆ ผ่านสามแยกฉลุง ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร ก็จะถึงบ้านควนโดนแล้วครับ
สัญลักษณ์ก็มีต้นโดนที่มันควรที่หลังโรงเรียนควนโดนนั้นต้นหนึ่งสมัยก่อนนี้มีต้นใหญ่มากเลยคือก็เอาต้นโดนนั้นแหละเป็นสัญลักษณ์ว่าควนโดน
โดยส่วนใหญ่นะฮะชาวบ้านที่นี่นะฮะเป็นชาวมุสลิมนะครับ เวลาเราเข้ามาเยี่ยมเยียนที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ก็ต้องทำตามกฎของหมู่บ้าน หรือว่าเคารพสถานที่นะครับ ต้องแต่งกายให้สุภาพนะครับ เขาจะได้เป็นเจ้าบ้านที่ต้อนรับอย่างน่ารัก แล้วเราก็จะได้เป็นนักท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขครับ ตอนนี้เรากำลังจะตามพี่เข้าไปครับ ไปหามะมุดครับ ก็จะคล้ายๆกับมะม่วงนะครับ แต่จะมีกลิ่นฉุนกว่าทางใต้เนี่ยเขาเรียกว่า ลูกมุดครับ ลูกมุดปุ๊บมะมุดทางใต้เรียกว่า
ลูกมุด
ลูกมุดครับ
ลูกมุด
ทำไมเราถึงไม่สอยจากบนต้นครับ
นี่ค่ะเพราะว่ามันยังไม่สุกถ้าร่วงมาแล้วก็ทานได้เลย
ทานได้เลยนั่นเองนะครับถ้าเรามานะครับใต้ต้นเรารู้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ว่าตรงนี้เนี่ยคือต้นมะมุดนะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยจะมาก่อนแล้ว เป็นกลิ่นที่ผมชอบมากเลยนะครับโอ้ยมะมุดนี่มันช่างหอมเหลือเกินครับจริงๆแล้วมะมุดนี่นะครับก็เป็นทั้งผลไม้แล้วก็เป็นผักด้วยนะฮะเป็นกึ่งๆกันนะครับ เพราะว่าจริงๆเขาสามารถเอาไปแกงได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการปอกเนี่ยนะครับ ต้องปอกให้เป็น ถ้าปอกไม่เป็นเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยน มันปอกแล้วมันจะติดครับ ปอกเหมือนมะม่วงเนี่ยปอกไม่ได้ เปลือกด้านนอกเนี่ยผิวเขาจะค่อนข้างที่จะดิบนิดนึงนะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยสุกแล้ว ขอชิมนะครับ
ไม่เกินเลย
ลูกนี้
เชื่อแน่
เปรี้ยว ต้องลองอีกลูกหนึ่งครับต้อง
เป็นไงบ้าง
เปรี้ยวน้อยกว่าครับ
เดี๋ยวน้อย
แต่ว่าหอมกว่า ถ้าจะพูดได้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านสีเขียวนะครับก็พูดได้จริงๆครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมองไปทางไหนจะมีพื้นที่นะครับของต้นไม้เต็มไปหมดความอุดมสมบูรณ์ของเรื่องของอาหารการกินสมุนไพรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนะครับโหสมุนไพรที่นี่เยอะมากเลย อันนี้พญาไร้ใบเหรอฮะ
ค่ะพญาไร้ใบ
สรรพคุณเป็นไงบ้างครับ
ก็รักษาไอ้พวกเป็นหูดอาหารแล้วทีนี้ก็ยางของมันตรงนี้ถ้าเราหักแล้วนี่เราสามารถเอายางของมันนี้ แต้มฟัน แก้ปวดฟันค่ะ
แล้วก็ยังมีรางจืดด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
รางจืดนี่
ก็ไว้ในเรื่องของการขับพิษต่างๆล้างสารพิษต่างๆนั่นเองนะฮะไพเยอะแยะ
ที่ ค่ะ ป่างค่ะว่านหางจระเข
โอ้อันนี้เรื่องของการแก้รักษาไฟไหม้
้ แก้ น้ำร้อนลวกด้านนู้นก็คือไผ่ขาวนะคะแก้พวกช้ำเกี่ยวกับภายในของผู้หญิงด้วยก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวอบ
ฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรเราอาจจะรู้นะครับว่าแก้ไข้อะไรต่างๆได้โอ้มีเยอะเลยนะครับ
ฟ้าทลายโจร ค่ะ มีเยอะ
สมุนไพรมีเยอะมากเลย
ตะลิงปิง
ตะลิงปิงเป็นสมุนไพรด้วยเหรอครับ
ฟอกเลือดได้ด้วยก็คือสมมติว่าเราเอาผลตะลิงปิงนี้
ครับ
ทำเป็นเมนูอาหารได้ด้วยต้มคู่กับปลาทู
อ๋อ
ต้มส้มตะลิงปิงก็
ทางนู้นมีกฤษณา
มีกฤษณา
ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย
จากที่ว่าเราต้องไปเอาไอ้ตัวน้ำหอมอะไรพวกนู้นใช่ไหมล่ะเหมือนการบูนก็แล้วก็เน้นก็คือเอาพวกนี้กลิ่นหอมก็มีจากมะกรูดอะไรพวกนี้ด้วย
ครับ ที่นี่ปลูกไว้หมดเลยเหรอครับจ้าครับ
ค่ะส่วนหนึ่งสานต่อมาจากรุ่นพ่อแม่เพราะว่ามีอยู่แล้วแล้วบางอย่างก็คือก้าแค่มาเพิ่มเติมแล้วก็ดูแลมาตลอดการที่ว่าเราเอาสมุนไพรมาบำบัดนี้มันจะดีกับตัวเราแล้วก็ญาติพี่น้องของเราไอ้ตรงนี้แหละคือจุดประกายที่ทำให้ก้าก็เลยมาศึกษาก็เลยเอาแล้วก็เลยรวมสมุนไพรที่อยู่ในบ้านให้เกิดมาเป็นตัวอบขึ้นมาไพรค่ะ
ครับ เป็นสมุนไพรที่เป็นการอนุรักษ์แล้วก็เหมือนเป็นภูมิปัญญา
แล้ว ค่ะภูมิปัญญา
ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับเก็บไว้ต่อด้วย
ตายายอะไรแบบนี้ค่ะ
ละครับนี่นะฮะก็จะเห็นได้ว่าสมุนไพรนะครับก็มีการปลูกเอาไว้มีการอนุรักษ์เอาไว้และที่สำคัญนะครับยังสามารถนะครับช่วยในการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเหมือนกันไปลองใช้วิธีว่าสมุนไพรเนี่ยเขาใช้ยังไงกับร่างกายบ้างดีกว่าครับไปอบผิวกันดีกว่าที่นี่ก็มีกลุ่มบ้านสมุนไพรนะครับที่เขาใช้เรื่องของสมุนไพรนะครับมาทำให้เกิดความผ่อนคลายกันได้ก็คือเขาจะเอาสมุนไพรนะครับมาอบตัวใส่ลงไปในกระโจมให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านในพอเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีกลิ่นที่หอมนะฮะให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆบ้านควนโดนนะครับเวลาเราเข้ามาในหมู่บ้านเราจะเห็นถึงความเขียวชอุ่มนะครับและบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์มันบ่งบอกไปได้ต่อถึงเรื่องของอาหารด้วยนะครับว่าอาหารที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีให้เราได้ทานกันแบบหลากหลายโอ้โห เรียกว่าเรียงรายขนาดนี้นะครับความอร่อยรอเราอยู่นะครับวันนี้เรามาทำอะไรครับเจ้าหนีจ๋า
ทำแกงส้มค่ะเมนูแกงส้ม
มี แกงส้ม
แกงเลียง
ก็ยังมีน้ำพริกด้วย
น้ำพริกไข่ต้ม
แต่ทางนี้เนี่ยจะมีความต่างนิดนึงนะครับแกงส้มที่นี่เขาจะมีใส่นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าส้มควาย
ส้มควาย
นะครับจะได้ความเปรี้ยว
มีพริก
กระเทียม
กระเทียม น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือเล็กน้อยแล้วรวมถึงขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นนั่นเองนะครับแล้วที่นี่ต้องใส่กะปิด้วยไหมครับใส่
ค่ะ ขมิ้นค่ะ ใส่ค่ะ
เครื่องแกงนี้มีอะไรตามบ้างครับ
มีพริก มีขมิ้น มีกระเทียม มีมะขาม
มะขามเปียกด้วย
กะปิค่ะกะปิ
ครับกะปิแล้วก็ตำก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมนั่นเองฮะอันนี้คือแกงเลียงสังเกตนะครับว่าที่นี่นะครับเวลามีงานหรือว่าใครมาเที่ยวในชุมชนเนี่ยนะครับก็จะมีการออกมาช่วยเหลือนี่คือการแสดงถึงความเข้มแข็งนะครับและความสามัคคีของชุมชนด้วยอันนี้ก็จะมีเครื่องแกงนะครับที่เป็นแกงเลียงจะไม่เหมือนของทางภาคกลาง
ตำ เอามาเป็นพริกแกง
ง่ายๆครับก็คือเราจะเอาพริกไทยนี่แหละครับนี่เห็นเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับเอามาตำกับหอมแดงใส่กะปิลงไปเล็กน้อยตำปุ๊บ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 พอตำพอแหลกปุ๊บเราก็จะมีผักต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะเยอะแยะมากมายเลยทางภาคกลางอย่างนี้เขาจะเรียกว่าฟักทองแต่ทางใต้เขาเรียกว่า
น้ำเต้า
น้ำเต้าน้ำเต้า
น้ำเต้า
น้ำเต้านะครับก็มีตำลึงอันนี้แล้วก็มีนี้ครับเขาเรียกว่าขี้พร้าข้าวโพดอ่อน
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้านะฮะแครอทครับมีผักต่างๆนะครับมากมายเลยนี่ก็เป็นแบบเมนูง่ายๆแต่เราจะใส่กุ้งลงไป แน่นอนครับ
กะปิ
กะปิขาดไม่ได้ทางใต้นะฮะแต่พอมาถึงน้ำพริกเนี่ยทางใต้ก็ต้องมีทานเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะเราจะเห็นว่าน้ำพริกของทางใต้โดยทั่วไปก็จะมีน้ำพริกกุ้งต่างๆหรือต่างๆเนี่ยแต่วันนี้เราจะได้ทานน้ำพริกที่ใส่
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ไข่ต้มอันนี้ทางนี้เขาทานกันอย่างนี้เหรอจ๊ะ
จ้ะ
เราใช้ไข่เป็ดมาแล้วก็ตามใช้กะปิหอมแดงพริกน้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็มะนาว
มะขามเปียก มะนาว
เกลือผักที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นผักที่เรียกว่าหาในบ้านได้เลยครับแต่ผักเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้จักอันนี้เรียกว่า
ปุด
นอปุดอันนี้เนี่ยทางภาคกลางเขาจะเรียกว่าดอกกระเจียวทางนี้เรียกว่า
จวดกระทือ
นี่กระทือนะครับกระทือทางภาคกลางเขาเรียกว่ากระเจี๊ยบทางนี้เรียกว่า
ถั่วเมือก
ถั่วเมือกเพราะเขาจะมีเมือกเมือกใช่ไหมฮะเวลากัดปุ๊บจะมีเมือกออกมาทางภาคกลางเรียกว่าผักโขมทางใต้เรียกว่า
ผักขม
ผักขมแล้วก็ยังมีนี่
ผักกูด
ผักกูดนะครับผักมากมายต่างๆนี้ก็กินเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับเอาละรู้จักของทุกอย่างไปแล้วเริ่มทำกันดีกว่าไหมครับจ๊ะ ตำพอแหลกใช่ไหมครับไม่ต้องตำละเอียดมาก แกงส้มถ้าจะให้อร่อยจริงๆเนี่ยเครื่องแกงต้องถึง ต้องตำใหม่ๆสดๆอย่างนี้แหละครับ เอาละเดือดแล้วครับเราก็ใส่เครื่องลงไปครับ แกงส้มก็หอมรอให้เดือดนิดนึงก็เดี๋ยวใส่มะนาวลงไปใช่ไหมครับฝั่งนี้ก็หอมเหมือนกันครับแกงเลียง เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับหนีไปตำน้ำพริกกะก้าก่อนดีกว่าครับไปทางนู้นเลย น้ำพริกไม่ต้องใช้ครกหรอครับ
น้ำพริกยำ
เนาะน้ำพริกยำนะฮะเราจะต้องใช้อะไรบ้างพริกก่อนนะฮะพริกขี้หนูใส่ลงมาก่อนนี่เอาแบบสูตรที่นี่เลยนะถ้าจะให้อร่อยต้อง
ยำกับมือ
ยำกับมือเพราะว่าเขายำกันมาแต่รุ่นไหนตอนไหนแล้วนะครับรุ่นปู่รุ่นทวดรุ่นย่ากันแล้ว
ค่ะ
กล้ายำไหม <laughs> นี่เป็นของหวานอย่างหนึ่งนะครับของทางภาคใต้ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนใต้นะครับหรือว่ามาเที่ยวทางภาคใต้เนี่ยก็คงได้เคยทานนะครับ นี่คือขนมลาครับ ที่มาทำอยู่นี้นะครับก็เป็นขนมลาเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นแบบฉบับของชาวมุสลิม ซึ่งมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนั่นเองนะครับในเรื่องของการทานแต่ว่าเวลาเรียกนี่ก็จะคล้ายๆกันนั่นเองนะฮะก็คือขนมลา อย่างชาวมุสลิมเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้ในเรื่องของงานเทศกาลแบบไหนบ้างครับ
งานอกบวช
ฮารีรายอนี่แหละครับ
ค่ะ
ของทางภาคใต้เนี่ยก็จะใช้เหมือนกับเทศกาลงานเดือน10นั่นเองนะครับ ที่นี่เวลาทานเนี่ยเขาจะทานคู่กับกาแฟดำหรือทางนี้เขาจะเรียกว่าโกปี นะฮะที่ความพิเศษเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงนี้ครับตรงที่อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะครับยังเป็นแบบโบราณอยู่เลยนะครับ กระทะนี่เตานะครับอังโล แล้วก็แป้งที่ทำแต่ว่าเนี้ยน่ารักอะเก๋มากเลยครับ คือแบบดั้งเดิมเลยคือบ้านครับ หนึ่งมาแล้วก็จะเป็นไม้ไผ่นะฮะที่มีเขาเรียกว่าเป็นแง่งออกมานะฮะเป็นเหมือนตะขออย่างเงี้ยนะครับ วางแล้วก็จะเอาพรกเนี่ยมาเจาะรูนะครับ ทางใต้เนี่ยเขาจะเรียกกะลานี้ว่าพรกครับเดี๋ยวมาโชว์ครับ ฟุ๊บนี่เห็นไหมแล้วก็ทอดกับน้ำมันเนี่ยครับไปเรื่อยๆ นี่แหละครับเป็นแบบโบราณ ซึ่งใช้แบบเตาถ่านนะครับ เผานะครับให้ขึ้นมาเนี่ย ขนมเนี่ยก็จะมีความหอม แป้งนี่ใช้แป้งอะไรครับมาครับ
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าผสมกับน้ำตาลอย่างนี้นะฮะเป็นขนมอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถมาทานได้ในช่วงของเทศกาลฮารีรายอนะฮะแต่ทางนี้เนี่ยส่วนมากนิยมทานกับโกปี้แตกเลยครับมาครับทานด้วยกันครับ
และเรียกอีกอย่างหนึ่งคือดำสะดุ้ง
ดำสะดุ้ง
ค่ะ กาแฟดำสะดุ้ง
กาแฟดำสะดุ้งคือกินปุ๊บสะดุ้ง
เมื่อเราถือศีลอดนะถือศีลอดสักกะคือเขาจีรายาเป็นประเพณีค่ะถึงกะสักประมาณทำสัก5 วันเลยถึงก็จีรายาเวลาแขกมาที่บ้านนี่ก็ยกเลยค่ะ เวลามีงานแต่งงาน งานบุญอะไรแบบนี้เขาจะทำ
หากเรามาเที่ยวที่นี่นะครับลองตื่นเช้าสักหน่อยนะครับเราจะได้เจอกับบรรยากาศตอนเช้านะครับแล้วก็จะมีคนออกมานั่งทานกาแฟกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นสภากาแฟด้วยนั่นเองนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีการตื่นเช้ามานะครับแล้วก็ทานอาหารแบบเป็นอาหารเช้านะครับเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่อยู่แล้วนะครับก็จะมาพูดคุยนะฮะเหมือนเป็นสภากาแฟนั่งคุยกันแบบนี้นะครับอย่างขนมที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างนี้เขาเรียกขนมอะไรครับ
ใช่ใช่ใช่สบายกาแฟเลย นะครับ หลวงตาหยาบ
ข้าวเหนียวสังขยาแต่ปกติเขาจะห่อ
เนื้อสังขยา
ห่อมุมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
แต่เขาห่อแบบนี้น่ารักมากเลย มีข้าวเหนียวปิ้ง ขนมแป้งกัง ขนมชั้น แล้วก็น้องโกนะฮะ
แล้ว
แล้วก็ทานกับชากาแฟต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะ นอกจากนี้ที่ร้านนี้เนี่ยก็จะมีโรตีด้วยนะครับ แต่โรตีเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมีใส่กล้วย หรืออาจจะเป็นแบบโรตีใส่ไข่ปกตินะครับ
ใส่ไก่
หรือจะเป็นกรอบๆ แต่นอกจากนี้ก็ยังมีแกงด้วยนะครับ โรตีแกงเขาเรียกว่า
แป้งตอไหมแกงตอตูมิ
ตอแมะ ตอมิหรือตอแมะ
หรือตอไหมภาษาบ้าน
ครับภาษาบ้าน
ภาษาบ้านแล้วก็มีแกงเนื้อ
ครับ
สองอย่าง
แกงเนื้อ
แล้วก็มีอีกน้ำแกงถั่ว
น้ำแกงน้ำแกงถั่วมีด้วยเหรอ
มีครับถั่วที่ยาลามี
แล้วหวาชอบกินแกงไหนครับ
ชอบกินแกงปลา
แกงปลาตอแมะใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
แล้วอย่างบางครับ
บางก็ชอบกินแกงตอไหม
ตอแมะอ๋อ ฮะอันนี้แกง
แกงกะหรี่
กะหรี่เป็นแกงไก่แกงกะหรี่ทั่วไปที่เขาจะเอาจิ้มนะฮะกินจิ้มอย่างนี้เลยครับ
แกงเนื้อแกงเนื้อแกงกะหรี่ กับมือก็ได้หรือว่ากับส่วนมากกับมือ
กับมื
มัน
อจะอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
บ้านๆนะฮะกินง่ายๆอย่างเงี้ยฮะปุ๊บจิ้มแล้วก็ใส่ปากเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ ครับ ครับ
แกงตอแมะฮะ
ก็จะแม่
หอมครับ
แกงกะหรี่
กะหรี่ฮะ
จะเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน
คล้ายๆกันครับแต่ว่าแกงตอแมะเนี่ยจะหอมกว่า
หอมกว่าหอมกว่าเพราะมีเครื่องเทศมากกว่าแต่นี้
หอมมากเลยครับได้ถึงสตูลต้อง
สุดยอดของแกงกะหรี่ตอนนี้
คนโดนมีอะไรที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขมากที่สุดครับ
ถ้าในอดีตก็คือแบบธรรมชาติที่สมบูรณ์ทุกวันต้องละหมาดต้องไปมัสยิดต้องปฏิบัติศาสนกิจ5 เวลา จึงเป็นตัวถ่วงให้เกิดลักษณะว่าไม่สร้างปัญหาให้กับ สังคม
อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พูดได้เลยว่าอร่อยมากๆนะครับก็คือเรื่องของข้าวยำนี่แหละครับข้าวยำก็จะเป็นสูตรที่มีสมุนไพรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนับว่าสิ่งหนึ่งนะฮะที่ได้มากกว่าความอร่อยก็คือเรื่องของบรรยากาศในการรับประทานอาหารนี่แหละครับเราได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราได้มากกว่าความอร่อยนั่นคือรอยยิ้มและความสุขครับข้าวยำที่นี่นะครับเขาใส่น้ำดอกอัญชัน
น้ำดอกอัญชันเลยใบเตยหอม
แล้ว ใบเตยหอมๆด้วยนะครับใส่ลงไปแค่นี้นะฮะยังไม่พอครับยังมาดูเครื่องครับเยอะมากเลยใบชะพลูใช่ไหมครับใบชะพลูมีถั่วฝักยาว
ใบชะพลู ถั่วฝักยาว ดอกดาหลา
ดอกดาหลาที่เราเห็นอย่างนี้นะฮะนี่เอามาซอยนะครับ
แล้วมะม่วงซอย
มะม่วงซอยแล้วก็อันนี้ก็เป็น
ขมิ้น
ใบขมิ้นจะเป็นแบบนี้ครับนี่ใบขมิ้นนะฮะ
ใบขมิ้น
ทุกอย่างหาได้ในหมู่บ้านนี้เองฮะ
จ้ะ
ก็ยังมี
ตะไคร้
ตะไคร้กุ้งแห้งอันนี้บดใส่นะครับหรือจะเลือกเป็นอันนี้
กุ้งแห้ง มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่วนี่ฮะมะพร้าวคั่ว แล้วก็ยังมี
ปลา
ปลาขั้นตอนการทำปลานี่ทำยังไงครับ
คือเอามาต้มต้มแล้วก็แกะออกตำให้ละเอียดพอตำเสร็จเอามาผัดอีกครั้งหนึ่งให้มันแห้งไว้ได้นานด้วย
นี่ ครับเก็บไว้ได้นานด้วยนะครับเนี่ยก็เป็นแบบบางที่เราไม่เคยเห็นเลยนะครับแต่ที่นี่เนี่ยเขามีใส่ด้วย
จ้ะ จ้ะ
ใช้ปลาอะไรครับเป็นปลาทะเล
ปลาทะเล
ปลาทะเลด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพริกป่นนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้โดยปกติทั่วไปก็คือน้ำบูดูที่ต้องกินคู่กับข้าวยำนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่า
ใช่ น้ำเคยค่ะ
น้ำเคยครับน้ำเคย
น้ำเคยปลาร้าใต้
นะฮะ
มีผสมบูดูลงไปด้วย
ผสมบูดูผสม
ขั้นตอนการทำยังไงครับ
คือต้องเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ใส่บูดูแล้วก็ใส่หอมใส่กระเทียมเกลือนิดหน่อยแล้วก็ย่างปลาด้วยปลาเค็ม
จ๊ะ ย่างปลาด้วย
ย่างปลาใช้ปลาเค็มแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ตะไคร้ข่าด้วยใบมะกรูด
โอ้โห เรียก สูตรน้ำที่จะทำเนี่ยครับเยอะมากไม่ได้ทำง่ายๆนะครับเนี่ยต้องลองชิมดูแล้วครับนี่มีน้ำพริกให้ทานด้วยนะครับวันนี้มีน้ำพริกเป็นน้ำพริกกุ้งสดกับน้ำพริกกุ้งแห้งแต่ถ้าเกิดว่าทานเสร็จแล้วอยากได้ของหวานก็มีของหวานเพิ่มเติมด้วย
เยอะมาก มี กุ้งแห้ง ขนมปักหม้อ
ขนมปักหม้อนะครับแต่แปลกที่ว่าอันนี้เป็นขนมหวานนะครับข้างในไส้อะไรจ๊ะ
จ้ะ ไส้ถั่ว
ไส้ถั่ว
กับไส้มะพร้าว ภาษาใต้กินตี
กินตีนะฮะ
กินตีภาษาใต้ภาษาใต้
<laughs> ยังมีเพิ่มเติมที่ใส่ก็คือจะมี
เส้นหมี่
เส้นหมี่อันนี้ผัดกับซอส
ขาวๆผักกับซอส
นะครับออกมานะฮะก็กินรวมกัน
อ่า
มาทั้งทีแล้วไม่ชิมคงไม่ได้แล้วนะครับ
ได้เลย
ขอจานหนึ่งครับ
อาจารย์
สิ่งหนึ่งนะฮะที่เป็นภูมิปัญญาและน่าจะช่วยกันรักษาไม่ให้ควรที่จะหายไปเลยนะฮะนั่นก็คือโคะครับฤดูกาลของผลไม้นะครับชนิดหนึ่งที่นี่ใกล้จะออกแล้วครับนั่นเขาเรียกว่าจำปาดะนะครับแต่ที่นี่เนี่ยเขามีภูมิปัญญาอย่างหนึ่งนะครับที่เราไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกเอาไปห่ออันนี้เขาเรียกว่าโคะครับป้ากับม่านะครับก็เรียกว่าทำกันอยู่แล้วตรงนี้นะฮะเขาจะใช้ทางมะพร้าวครับป้าครับเวลาทำเนี่ยเราต้องใช้ทางมะพร้าวส่วนไหนอะไรยังไงแล้วต้องใช้ฝั่งละเท่าไหร่ครับ
สาม
ฝั่งละ3แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
สองฝั่งอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็สานคู่กัน
ครับผม
มัดนะครับให้เป็นแบบช่อหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับครับครับ
พอรวบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็
ตากแดดตากแดดให้มันนะ
อ๋อตากแดดก่อน
ครับให้มันแห้ง
อ๋อให้แห้งก่อน
ครับ
ค่อยเอาไปใส่
ก็ไปใส่
ลูกจำปาดะขยายออกเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะขยายตามออกมาด้วยแต่สามารถกันแมลงใช่ไหมครับอันนี้
ครับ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 
กันแมลงนี่ฮะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ต้องไปเสียเงินแถมมันอยู่ในท้องถิ่นของเราเอง
อืม ครับ
นะครับแล้วมันก็สามารถย่อยสลายได้ง่ายๆด้วยนั่นเองนะครับทำให้สิ่งแวดล้อมที่นี่เนี่ยดูสะอาดสะอ้านด้วยแล้วเขาขายเนี่ยขายอันเท่าไหร่ครับ
3 บาท
3 บาท ใครจะมาซื้อก็มารับที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องไปออกไปขายนะครับเราทำที่นี่
ครับ ครับ
ตรงซุ้มตรงนี้แหละครับทำไปทำมาเดี๋ยวคนขับรถไปผ่านมาเขาก็จะมาซื้อ
นี่จำปาดะนะครับ อันนี้ผลยังเล็ก ๆ อยู่ แต่ถ้าใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนโตเต็มที่นะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วย
ใช่ครับ
วิธีการครอบยังไงครับพี่
ใช้ได้ทั้งสองด้านนะครับ
อ๋อฮะ
ถ้าลูกใหญ่เราใช้ด้านนี้ก็ได้ เราแค่ดึงออกมาแล้ว
ง้างออกแล้วก็ใส่เลย
ก็สวมไปเลยครับ
อย่างนี้
ครับ นี่เป็นลูกใหญ่นะครับ
ครับ
สมมติว่าถ้าเป็นลูกเล็ก
ลูกเล็ก
ลูกเล็กสักหน่อย
ครับ
ได้ฝั่งนี้ก็ได้ใส่
นี่
ครับ
ใส่ปุ๊บ
ถือว่า
แล้วก็
เสร็จแล้วครับถือว่า
ติดแล้ว
ครับติดแล้ว
โอ้แค่นี้เอง
ครับ
ง่ายมากครับ แค่นี้ก็กันแมลงต่าง
เมื่อขยายแล้วครับ มันจะเป็นลาย
ๆ ลูกจะเป็นลายมากขึ้นด้วยจะมีสีสันแล้วก็สวยงามเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ
เขียวเหลือง
ที่นี่นะครับน่าจะเป็นของฝากได้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกาแฟครับเขาจะนำกาแฟนะครับมาตำซึ่งเขาตำกันแบบเป็นแบบโบราณเลยนะครับ คือใช้ครกที่เป็นครกไม้สากก็เป็นสากแบบไม้ พอตำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะไปร่อนนะครับให้เป็นผงที่ละเอียด แล้วก็วิธีการชงของเขาเนี่ยเขาจะชงแบบมีกากด้วย เวลาทานแล้วเนี่ยก็จะได้รสชาติที่เข้มข้น แล้วก็อร่อยไปอีกแบบด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่แวะมาที่นี่อย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝากด้วยแล้วกันนะครับ
เรื่องของแนวคิดที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้น่าอยู่มากๆนะครับก็คือเรื่องของโครงการร้านค้าศูนย์บาทหรือว่าร้านค้ารักสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าในเรื่องของร้านค้าต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะให้คนในหมู่บ้านเนี่ยรู้จักการเก็บขยะนะครับหรือว่าของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะนำมาให้เกิดประโยชน์เก็บไปเท่าไหร่ปุ๊บก็เอาไปฝากกับธนาคารธนาคารก็จะออกมาเป็นในเรื่องของคูปองนะครับให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถนำมาใช้จ่ายได้ด้วยจริงๆแล้วนะว่ามันไม่ใช่เป็นเงินที่เยอะมากนะครับรวมๆเดือนหนึ่งแล้วก็อาจจะได้สัก 200-300 บาท อย่างวันหนึ่งนะฮะที่เรามากินข้าวนะครับก็อาจจะจานหนึ่ง30-40 บาทนะครับแต่เราไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวทำให้เรารู้คุณค่าของเงิน สามารถนำไปใช้ได้นะฮะกับร้านค้าต่างๆ ต้องพูดได้เลยครับว่าที่เข้าร่วมรายการทุกร้าน ทั้งร้านกาแฟร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นร้านโชห่วยต่างๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านใช้ได้ทุกร้านเลยนะครับนี่แหละครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนในหมู่บ้าน รู้จักเก็บรู้จักใช้ แล้วก็รู้คุณค่าของเงินนั่นเองครับ
เราคิดที่จะทำเรื่องของลดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับในกระบวนการของร้านค้านะครับร้านศูนย์บาทเนี่ยมีแนวคิดที่จะช่วยในเรื่องของลดค่าครองชีพในชุมชนนะครับถ้าเรามีวัสดุรีไซเคิลเนี่ยสามารถที่จะแทนเงินสดได้นะครับข้อที่ 2 คือเรารณรงค์เกี่ยวกับ การคัดแยกขยะนะครับจากครัวเรือนเห็นมูลค่าของวัสดุรีไซเคิลข้อ 3 คือเราสร้างนวัตกรรมรุ่นใหม่ ให้คนรุ่นใหม่นี้ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเมื่อเราจ่ายเป็นคูปองอย่างนี้นะฮะสามารถที่จับจ่ายใช้ของในชุมชนได้ครับทำให้ระบบของเงินเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในชุมชนครับ
ด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่นของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเหมาะมากเลยกับการที่เราจะได้ปั่นจักรยานนะครับเที่ยวในหมู่บ้าน เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีบริการของจักรยานนะครับให้กับคนที่มาท่องเที่ยวในหมู่บ้านอีกด้วยนะครับปั่นไปนะครับดูบรรยากาศพื้นที่สีเขียวของหมู่บ้าน แล้วก็ได้ไปดูสวนผลไม้นะครับถ้าเกิดใครไปเนี่ยจังหวะดีๆนะครับผลไม้ออกพอดี <laughs> โอ้โห เรียกว่า อร่อยไปด้วย แล้วก็สนุกไปด้วยพร้อมๆกันครับ
มีความสุขแต่ว่าป้านั้นได้อยู่กับลูกและกับเมีย ร้องไม่เคยรบไม่เลยเคยรบกันไม่เคยอาละวาดไม่เคยเที่ยงกันทำละหมาดแต่เรา ละหมาดเสร็จถึงจะไปกินน้ำชา ความสบายใจคนแก่ๆ
สิ่งที่ตอบเราได้ดีว่าที่แห่งนี้มีความสุข มีความน่าอยู่มากขนาดไหน เรา ต้องใช้หัวใจสัมผัส นบสัมผัสได้ทั้งหัวใจ สายตา แล้วก็ความรู้สึก วันนี้คืออีกหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งชุมชนที่เราควรพบเจอ ความสุขเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในเมืองไทยของเรา บ้านควนโดนอำเภอควนโดน จังหวัดสตูล สุขใจที่ได้มา สุขใจที่ได้รู้จัก และสุขใจที่ได้หลงรัก ประเทศไทย สวัสดีครับ